เหมือนเดิมครับ เร็วแรงเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนยางทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่บ่าวโรจน์เข้ามาในสวนยางในช่วงเย็นนะครับ ในช่วงเย็นก่อนที่จะลงมือกรีดก็จะ คือบ่าวโรจน์ เมื่อวานนี้ฉีดพ่น จุลินทรีย์ ไปนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ฉีดมาเดือนหนึ่งละ ก็เติมพลังให้เขาหน่อยนะครับ ก็ฉีดจุลินทรีย์ไปละนะครับ เมื่อวานนี้ ก็วันนี้ก็จะเข้ามากรีด ในช่วงเย็นเหมือนเดิม ช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะ เลือกเวลาที่เหมาะสมในการกรีดได้นะครับ จริงๆล่ะ เวลาที่เหมาะสม ตาม ระบบจริงๆ ก็คือช่วง ตีสองตีสามเป็นต้นไปใช่ไหมฮะ แต่ว่า ในเมื่อเวลาที่เหมาะสมเราไม่สามารถที่จะกรีดได้ เราก็ต้องเลือกเวลาที่ เรา ต้องกรีด นะครับในอาชีพสวนยางนะครับ อาชีพชาวสวนยาง เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปกรีดในเวลานั้นได้เนี่ยถ้าเราไม่กรีด ตามเวลาที่เราสะดวกเนี่ยตามเวลาที่เรา คิดว่าเหมาะคิดว่ากรีดได้เนี่ยมันก็ไม่ได้กรีดเลย อาทิตย์ก็เป็นอาทิตย์นะครับ ฉะนั้นรายได้เราก็หดหายไป ฉะนั้น ในช่วงหน้าฝนเนี่ยเราจะกะเกณฑ์เวลาไม่ได้เลยเด็ดขาดจำเป็นจะต้องเลือกเวลาที่กรีดได้ ถึงแม้ว่าผลผลิตอาจจะได้น้อยกว่า ปกติมันก็จำเป็นใช่ไหมครับ เอาละครับวันนี้บ่าวโรจน์มี เรื่อง เล่าประสบการณ์ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ มีเรื่องที่จะแชร์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงฝนนี่แหละเอาตรงๆเลยดีกว่านะครับ ก็คือหลายท่านอาจจะประสบปัญหาคือกรีดยางแล้วน้ำยางออกไม่ค่อยดี ไม่ว่าจะกรีดช่วงเวลาไหนก็แล้วแต่นะครับ ปัญหามันคืออะไรนะครับ บ่าวโรจน์ก็ อยากจะแชร์ตรงนี้ว่า บ่าวโรจน์ก็เคยเจอหรือทุกวันนี้ก็ยังเจออยู่นะครับ สิ่งที่เจออันดับต้นๆอันดับแรกก็คือเรื่องของจะสังเกตว่า ยอดนะครับ เขาจะ เพิ่งจะถอดยอดใหม่นะครับ แล้วก็ ต้นยางแล้วก็ต้องนำ อาหารบางส่วนนะครับไปเลี้ยงยอด อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ น้ำยางนั้นถูกแบ่ง เข้าไปหายอดนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้คือจากธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องของธรรมชาติ ต้นยาง อาจจะ มีผลผลิตที่แบ่งมาให้เราเนี่ย ลดลงนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับมากอะไรมากมาย นะครับอันนี้คือประเด็นที่1ส่วนประเด็นที่2นั้นก็เรื่องของ จะสังเกตว่า ในช่วงหลังฝนตกเนี่ยอากาศมันจะร้อนอบอ้าวใช่ไหมครับ ฉะนั้นเวลาเราเข้ากรีดเนี่ย ผนวกกับ จะมีลมด้วยในช่วงกลางคืนถ้าได้กรีดกลางคืนนะครับแต่ถ้ากลางวันก็จะร้อนอบอ้าว ร้อนอบอ้าวนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การไหลของน้ำยางนั้นหยุดเร็วนะครับ เอาละครับเรากรีดปกติ แตะมีดลง หน้ายาง น้ำยางพุ่ง ออกปกตินะครับไม่ถึงกับ เป็นยางตายนึ่งนะครับ แต่ปรากฏว่าเขาเจอออกมาเขาออกมาแล้วเนี่ยมันจะมาเจอสภาพอากาศที่แปรปรวนข้างนอกเนี่ยมันทำให้การไหล การสะดุ้งของท่อน้ำยางเนี่ยเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งทำให้การไหลไม่ค่อยสะดวกนักทั้งหยุดหยุดนะครับหยุดเร็วกว่าปกติ น้ำยางก็ได้น้อยกว่าปกติอันนี้คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับที่เราเจอกันอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ จะลองกรีด ให้เพื่อนๆดูสัก 2-3 ต้นว่า น้ำยางไหลปกติไหมนะครับในกรณีที่ ไม่มีน้ำยางเลยนั้นก็ต้องทำใจเตรียมใจไว้เลยนะครับว่า ต้นยางของท่านคงจะมีปัญหาแน่นอน แต่เชื่อว่าบาง สวนส่วนใหญ่ ก็จะ กรีดไปด้วยมีน้ำยางเต็มที่แต่เพียงแต่ปัญหาคือมันหยุดเร็วใช่ไหมครับ ก็จะเป็นอยู่ในกรณีที่ บ่าวโรจน์พูดถึง2กรณีใหญ่ๆนี่แหละฮะก็คือ อีกกรณีหนึ่งลืมไป ก็คือช่วงฝนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกรีดยางได้เต็มที่อยู่แล้วใช่ไหมฮะ ประเด็นที่3ก็คือเรื่องของการหยุดนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเราไม่เลือกเวลากรีด ถ้าเราเลือกรอเวลาที่เหมาะสมกรีดมันกรีดไม่ได้นะครับสมมุติจะบอกว่า2โมง6โมงถึง2โมง3โมงก็แล้วแต่ถ้าวันนั้นฝนตกในเวลานั้น เราก็ไม่สามารถกรีดได้ แต่เราเข้าใจแหละว่าทฤษฎีนั้นถูกต้องแต่ว่าเราจะไปกรีดตอนตี 2ตี 3ซึ่งเป็นเวลาที่น้ำยางกำลังให้ดี แต่ปรากฏว่าวันนั้นฝนตก ติดต่อกันเลยช่วงกลางคืน 2-3 วัน พอเช้ามาหยุดพอดึกๆมาหยุดตก แล้วช่วงกลางวันไม่ตก ต้นยางแห้งปกติ เราก็ต้องอาศัยช่วงนั้นไปกรีดแล้วก่อนที่จะเข้า ช่วงฝนมาเราก็หยอดกรดทันอะไรอย่างนี้นะฮะ เราก็ต้องเลือกเวลาฉะนั้น โอกาสที่ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะทำให้ยางเนี่ยหยุดชะลอการไหลก็คือเราไม่ได้กรีดต่อเนื่องเนี่ยมันก็ทำให้ยางเนี่ย เหมือนกับเปิดหน้าใหม่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูว่าน้ำยางของสวนบ่าวโรจน์ มันจะมีเต็มหน้าไหม ในขณะที่กรีด แล้วจะให้ผลผลิตดีไหมในช่วงเนี้ยช่วงที่ว่า ยางถอดยอดใหม่เปลี่ยนยอดใหม่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย มันครึ้มๆนะครับ อากาศก็ร้อน ร้อนหรือไม่ก็ไม่ถึงกับร้อนมาก แล้วก็มีลมปัญหาคือลมนะครับตอนนี้ลมแรงมากนะครับ ดูซิว่ากรีดไปสักกี่นาทีมันหยุดไหล ตามปกติแล้วถ้าน้ำยางไหลเร็วแรง แล้วมันไหลประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะได้ยางค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าไหลไม่ถึงชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงไม่ถึงเนี่ยก็ต้องทำใจนะครับ เดี๋ยวลองไปชมดูครับว่ายางของมะโรดไหลแรงไหมกลางวันนะครับ ตอนนี้ประมาณ3โมงกว่าเกือบ4โมงเย็นนะครับไปเดี๋ยวเข้าดูครับ การไหล อันนี้คือมีดแรกนะครับ มีดแรก ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นมีดที่สอง มาดูว่า ตอนกรีดเนี่ย มันไหลยังไงนะครับ มันไหลเร็วแรงไหมนะครับ ดูนะครับ น้ำยางวิ่งมาแล้วครับ เร็วแรงเหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะไหลนานไหมแค่นั้นเองนะครับ ต้องดูนะครับว่ามันจะไหลนานไหม เต็มหน้าไหมฮะเต็มหน้าเหมือนเดิม ก็น้ำยางไหลดีครับไหลดีปกติเพียงแต่ว่า ถ้าลมไม่แรง อากาศไม่ร้อน นะครับ เขาก็จะได้ปริมาณเยอะนะครับ ต้นนี้ปกติก็2มีดเต็มถ้วยนะครับ2มีดเต็ม แต่ว่า ตอนนี้อาจจะลดลงเป็น3มีดนะครับอาจจะ2มีดกว่าๆนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับ ตอนนี้ก็ถ้วย 1,500 ซีซีมีดแรกนะครับ ก็ ดูตอนจิกมีดลงนะครับ เหมือนเดิมครับ เร็วแรงเหมือนเดิมครับ แต่ไม่รู้ว่า จะไหลนานไหมนะครับ แต่คิดว่าก็ไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงครึ่งหรือ3 ชั่วโมงแน่นอนครับ ดูต้นต่อไปครับ ต้นนี้ก็ มีดแรกนะครับ มาดูมีดที่2เห็นไหมครับ กรีดธรรมดานะครับ ไม่หนาไม่บางพอดีพอดี เอาครับ อันนี้คือ มาดูช่วงนี้นะครับว่า ผลผลิตจะเป็นยังไงในเมื่อในช่วงนี้ ทั้งยาง ถอดยอดใหม่ แล้วก็ ทั้งยาง หยุดกรีด ไม่ได้กรีดต่อเนื่อง แล้วก็ทั้งลมทั้ง อบอ้าวดูสิว่า ผลผลิตจะลดลงเยอะไหมนะครับ มาดูพรุ่งนี้เช้าจะตามเก็บผลผลิตมาให้ดูนะครับ ครับ คงไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้นะครับ หลังจากที่บ่าวโรจน์ กรีดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปตรวจดูว่า ยางที่กรีดไว้ผ่านไป บ่าวโรจน์เริ่มกรีด4 โมงกว่าๆใช่ไหมฮะ4 โมงกว่าๆเริ่มกรีดนะครับ ตอนนี้ จะมืดแล้วนะฮะ จะมีเพียงแสงลำไร ในสวนยาง ผ่านไป2 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมงนี่แหละฮะ ก็ ตอนนี้ 17 นาฬิกากว่าๆนะครับ เกือบ 18 แล้ว น้ำยางเป็นยังไงยังไม่หยุดไหลนะฮะ2 ชั่วโมงยังไม่หยุดไหล องค์ประกอบวันนี้ ถือว่าดีครับถือว่าดี องค์ประกอบวันนี้ถือว่าดีเพราะว่าไม่มีลม ตอนแรกที่จะกรีดโอ้โหลมมาพอกรีดไปสักพักหนึ่งลมหยุดครับ นะครับตอนนี้ผ่านไป เกือบ2 ชั่วโมงละ ก็ถือว่า น้ำยางก็ดีขึ้น นะครับดีขึ้น องค์ประกอบดีนะครับวันนี้ลมไม่มีอากาศไม่ร้อนมาก แล้วก็ที่สำคัญคือ ยอด ก็เริ่มเขียวเข้มขึ้นมาแล้วนะครับที่ถอดเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าเริ่มจะดีขึ้นนะครับผลผลิตเริ่มดีขึ้นนะฮะดู จากการไหล2 ชั่วโมงนะครับ ดูนะฮะ น้ำยางข้นด้วยนะฮะ แล้วก็ เพิ่มขึ้นมาอีก คือ2 มีดปกติต้นนี้ ก็เกือบเต็มนะครับอันนี้ก็คงจะเป็น3 มีดนะครับเที่ยวนี้น่าจะ3 มีดเต็ม นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นหน่อยนะครับ น้ำยางข้นนะครับน้ำยางข้นมากนะครับน้ำยางข้นเปอร์เซ็นต์น้ำสุดยอดเลยนะฮะเปอร์เซ็นต์น้ำยางนะครับ ก็ยังไหลอยู่นะครับยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ ยังไม่หยุดนะครับ ไหล เริ่มช้าลงแล้วนะฮะ ก็ผ่านไป2 ชั่วโมงฉะนั้น ยาง ช่วงนี้น่าจะไหลประมาณเกือบ3 ชั่วโมง นะครับเกือบ3 ชั่วโมงถึงจะหยุด นะครับผลผลิตที่ได้ก็เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร นะครับ ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรอันนี้ถ้วย 1,500 ซีซีนะครับ ก็โอเคครับถือว่า พอได้อยู่ครับพอได้อยู่นะครับถือว่าพอได้อยู่ เนื่องจากบรรยากาศ อากาศดีนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนกลางวันนะครับอากาศไม่ร้อนแต่ถ้ากรีดกลางคืนก็น่าจะดีแต่กลัวว่าจะไม่ได้กรีดนะครับ มาแล้วฮะมืดมาหมดแล้วบ่าวโรจน์จะยังไม่กลับบ้าน จะรออีกสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็หยอดน้ำส้มนะครับ ก็ถึงจะกลับเพราะว่ากลางคืนเนี่ยมาแน่นอนนะครับกลางคืนเนี่ยมาแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักชั่วโมงหนึ่งก็จะหยอดน้ำส้ม ครับผม ก็ องค์ประกอบ ที่ทำให้ ยางไหลไม่ดีก็มีอยู่3ประเด็นใหญ่ๆนี่แหละครับที่บ่าวโรจน์ประสบพบเจอและเชื่อว่าทุกคนก็คงจะเจอเช่นกันในช่วง ต้นสัปดาห์ต้นเดือนสิงหามาเนี่ยฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ย คิดว่าน่าจะประสบพบเจอเหมือนกันนะครับก็คือ ยาง ยอดนะครับยอดยาง ถอดใหม่นะครับกำลัง ตอนนี้เขียวกันไปหมดแล้วนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยยังเพิ่งจะแตกยอดใหม่นะครับยอดยางนะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องกับ การที่เราไม่ได้กรีดต่อเนื่องเนื่องจากฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วเราก็หยุดนะครับคือกลางวันก็กรีดไม่ได้ก็ตกทั้งวันนะฮะกลางคืนก็กรีดไม่ได้ก็เลยทำให้ยางขาดการกรีดต่อเนื่องนะครับก็เท่ากับว่าเราต้องเปิดใหม่ต้องกรีดใหม่การไหลก็เลยต้องสะดุดนิดนึงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ อากาศนะครับ อากาศมีผลนะครับอย่าว่าไม่มีผลนะครับถ้าลมมาแล้ว <laughs> ลมแรง ร้อนอบอ้าวร้อนมากๆก็ทำให้การไหลก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ3ประเด็นใหญ่ๆนี้ เชื่อว่าทุกคนต้องประสบพบเจอแต่ถ้าผ่านพ้นพวกนี้ไปแล้วก็ เราก็จะได้กลับมาได้ผลผลิตดีเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ